สโมสรฟุตบอลเชลซีออกแถลงการณ์ยืนยันว่าได้มีการตกลงเงื่อนไขสำหรับกลุ่มทุนรายใหม่ นำโดยท็อดด์ โบห์ลี เคลียร์เลค แคปปิทัล มาร์ค วอลเตอร์ และฮันยอกวีส เพื่อขอซื้อกิจการสโมสรจากการลงทุนทั้งหมดเม็ดเงินจำนวน สองจุดห้า พันล้านปอนด์จะถูกนำไปใช้ซื้อหุ้นในสโมสร ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวจะถูกนำฝากเข้าบัญชีธนาคารในสหราชอาณาจักรที่ได้ถูกระงับ โดยเงินจำนวนนี้จะถูกบริจาค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อการกุศลดังที่โรมัน อับราโมวิชยืนยันไปก่อนหน้านี้ สำหรับเงินที่จะโอนเข้าบัญชีธนาคารของสหราชอาณาจักรที่ได้ถูกระงับไป จะต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลแห่งสหราชอาณาจักรด้วย นอกจากนี้ว่าที่เจ้าของทีมคนใหม่จะลงทุนเพิ่มเติมในมูลค่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า พันล้านปอนด์ เพื่อเป็นประโยชน์แก่สโมสรซึ่งรวมถึงเรื่องการลงทุนในสแตมฟอร์ด บริดจ์ ทีมอะคาเดมี่ทีมหญิงไปจนถึงสนามคิงเมโดทั้งยังรวมถึงการระดมทุนอย่างต่อเนื่องในส่วนของมูลนิธิเชลซีด้วย การขายสโมสรคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ขึ้นอยู่กับการอนุมัติด้านกฎระเบียบที่จำเป็นทั้งหมด รายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบในเวลานั้น